สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ทีเด็ดมาเลประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมอาจารย์ออสตากศิลา พบกันเช่นเคย ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่ง ท่านดูนะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างมากนะครับ ให้ผม ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับดาวพุธนี้นะครับ มี จากวิชาที่ผมเรียนมานะครับ วิชา ให้ฤกษ์ขั้นสูง จันจร ทักษาและวันนะครับ ผมว่าผนึกกันผนึกกันทั้งสามเป็นเลขเด่นให้กับท่าน ทุกๆวันนะครับ รับรองว่าจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง สถิติที่ผ่านมาก็ เข้าเป็นส่วนใหญ่ ท่านผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้นะครับว่าเลขของผมเป็นยังไงครับ เข้า เกือบเกือบทุกๆวันนะครับ ในกลุ่มไลน์ของผมนะครับ มาชมกันดีกว่านะครับ ดาวเด่นของวันนี้นะครับ วันพุธนะครับ ดวงแรกเป็นดาวพฤหัสห้านะครับ แต่พฤหัสห้านะครับเขาตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับ ยังได้ตำแหน่ง ระวางบริสุทธิ์ด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สองเป็นดาวอังคารสามนะครับ ดาวอังคารสามนี้เขาก็ย้าย เดินหน้าแล้วนะครับ เดินหน้าก็ใกล้จะ ย้ายราศีข้ามมาแล้วครับกำลังจะสูงแล้วครับ ดาวอังคารสามกล้า แข็งขันขยันนะครับ ดาวประจำดาวราศีเมษนะครับ ก็ดวงเมืองเลยนะครับ ก็รอ หลังวันที่ยี่สิบห้านี้ก็จะย้ายราศีเป็นราศีเข้าสู่ราศีเมษนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สามดาวเสาร์เจ็ดครับ เสาร์เจ็ดมาตรฐานดาวเป็นเกษตรนะครับ มั่นคงนะครับ ปึกแผ่นนะครับ ก็ยังได้ตำแหน่งวรโคตด้วยนะครับ ดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่สี่ดาวศุกร์หกก็ยังยังอยู่นะครับ มาตรฐานดาวเป็นประ ดวงต่อไปนะครับ เป็นดาวพุธสี่ครับ พุธสี่ มาตรฐานดาวเป็นประเช่นกันนะครับ ทั้งห้าดวงนี้ถือว่าเด่นนะครับ มามาชมดูดาวเด่นอีกดวงเป็นดาว พระราหูแปดครับ ท่านผู้ชมทั้งหกดวงครบแล้ว ท่านผู้ชมก็นำไป วินทั้งหกดวงได้ หรือจะให้ให้ผมจับให้ผมชอบนะครับ ผมชอบดาวพฤหัสห้าครับ ก็จับห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสี่ ห้าแปด เลขตัวหนึ่งผมชอบสามครับสาม เจ็ด สาม หก สาม สี่และสาม แปด ท่านผู้ชมชอบ หรือท่านผู้ชมชอบหกก็นำหกไปจับทั้งหกทักษะของผมนะครับทั้งหกดวงหรือชอบสี่ก็นำสี่ของผมไปจับนะครับ สลับไปสลับมา ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะพิจารณานะครับ หรือว่าจะจับวินทั้งหกตัวก็ได้นะครับ หรือจะจะทำให้น้อยชุดลงก็เชิญนะครับเข้ากลุ่มมาที่ กลุ่มไลน์ของผมได้นะครับ เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาบอกว่ามาจากรายการทีเด็ดมาเล หรืออีกช่องทางนึงก็ เบอร์โทรศัพท์ของผมเป็นไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ด นะครับ บอกว่ามาจากรายการทีเด็ดมาเลเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับ โควิดนะครับก็ระมัดระวังนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับใส่แมส เดินทางไปไหนก็ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆพกเจลนะครับ รักษาระยะห่างซึ่งกันและกันนะครับตามรัฐบาลประกาศนะครับก็ กำลังจะกลับมา ก็หวังว่าจะคลี่คลายนะครับ ปีใหม่ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ